เริ่มด้วยต้นมะม่วงอาทุยทูนะคะ ปีที่แล้วต้นนี้ไม่ได้กินสักลูกนะคะ เขาไม่ติดค่ะ เขามีดกอย่างนี้แหละ พอพายุมานะคะ เขาก็ไม่อยู่ ต้นนี้ก็เริ่มร่วงแล้ว นี่ไงมี โอ้โห ลูกนี้จะรอดหรือเปล่า ป้าแมงไม่อยากทัก โตแล้ว ปีที่แล้วไม่ได้กินเลยนะคะ เห็นไหม เห็นไหม ว่าแล้ว เห็นไหม เริ่มร่วงแล้ว เห็นไหมคะ นั่นไง เริ่มร่วงแล้ว ไปดูต้นโน้นกันอีก ต้นโน้น อาทูวีทูค่ะ ดูน้องหมา <laughs> เล่นกัน เอ่อ ข้าวคั่วกับมะนาว นี่ก็ มันแล้งค่ะ ป้าแมงรดน้ำอยู่ เห็นไหม นั่นน่ะร่วงแล้ว ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ปี ปีที่แล้วต้นนี้ได้กินสี่ลูก อาทูวีทูค่ะทุกคน ดู แล้วต้นนี้เป็น อ่า โชคอนันต์ค่ะ ปีนี้ยังไม่มีช่อดอกเลย น่าจะไม่ได้สักลูก แต่ปีที่แล้วโหนับไม่ได้เลย เต็มทุกกิ่งก้านเลยค่ะ ดกมาก ปีนี้ก็อย่างที่เห็น โดนแมลงรบกวนนะคะ ร่วงลง เหี่ยลง ใบไม่มีเลย เลยไม่มีช่อเลยสักดอก อันนี้เป็นหนองแซงนะคะ มะม่วงอร่อย ติดอยู่แค่เนี้ย เห็นไหมข้างบน <laughs> ติดอยู่นิดเดียว มีช่อเดียว เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ไง ปีที่แล้วก็ดกค่ะ เหมือนโชคอนันต์เลย ปีนี้มีแค่เนี้ย แค่เนี้ย เรามาดูอกร่องนะคะ ต้นนี้อกร่องค่ะ ปีที่แล้วช่อเต็มเลย แต่ไม่ได้กินสักลูกค่ะ ไม่ติดค่ะ ปีนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เห็นไหมคะ นี่เป็นอกร่องนะคะ โอ้โห นี่ <laughs> นี่ พวงนี้ ขอให้แข็งแรงต้านพายุเด้อ เห็นไหม พายุลม ลมฝนมาทีเดียวเนี่ย พวงเนี่ยไปหมดเลยนะเนี่ย ข้างบนมีลูกโตอยู่ เห็นไหมคะ ปีที่แล้วก็ดกอย่างนี้แหละ แต่ว่าเพียลงไม่ได้กินสักลูกค่ะ ไม่ติด ค่ะ นะคะ อกร่อง ขอให้ได้กินเถอะ ค่ะ แล้วนี่ก็อาทุยทู ปีนี้น่าจะ <laughs> ไม่รู้ยังไง จะได้กินหรือเปล่าดูสิ ลูกก็แค่แกน นี่ต้นนี้ก็มีแค่นี้ มันไม่ค่อยมีช่อ ไม่รู้เป็นอะไรปีนี้ค่ะ ต้นนี้ปีที่แล้วได้กินตั้งหกเจ็ดลูก มีแต่ลูกโตๆ ปีนี้มีแค่นี้ ไม่มี ไม่มีแล้ว มีตรงโน้นอีกสองลูก ค่ะ มะม่วงของป้าแมงปีนี้นะคะ ไม่ ไม่ค่อยติดนะคะ อาร์ ทู อี ทู โดยเฉพาะ อาร์ ทู อี ทู แทบจะไม่มีเลยค่ะ ก็มีก็แค่มะม่วงอกร่อง ไม่รู้พอพายุมาจะได้กินหรือเปล่า โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ พาท่านผู้ชมมาอัปเดตมะม่วงในสวนข้างบ้านของป้าแมงค่ะ ปลูกไว้ข้างๆบ้าน พอได้กินค่ะ โอเคนะคะ